คุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าความเงียบดีกว่าคำพูดที่ไม่มีความหมาย แต่เรากำลังนำสิ่งนี้ไปใช้จริง ๆ หรือไม่ เรากำลังอาศัยอยู่ในโลกที่ทุกอย่างถูกแบ่งปันตลอดเวลาโซเชียลมีเดียการสนทนาทั่วไปการระบายความรู้สึกแบบฉับพลัน เหมือนกับว่าเราจำเป็นต้องพูดทุกเรื่องเพื่อให้รู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่น พระพุทธศาสนาสอนว่าสิ่งบางอย่างควรเก็บไว้ในความเงียบไม่ใช่เพราะความลับหรือความกลัวแต่เพื่อปกป้องความสงบในใจของเราการแบ่งปันมากเกินไปอาจเปิดประตูให้เกิดการวิจารณ์ความอิจฉาและแม้กระทั่งดึงดูดพลังงานลบที่รบกวนจิตใจของเรา หากคุณต้องการความสงบและปัญญามากขึ้นในชีวิตของคุณโปรดติดตามฉันจนถึงที่สุดพระสี่บทเรียนจากพุทธศาสนานี้สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณสื่อสารกับโลกได้อย่างสิ้นเชิง 1. อย่าแบ่งปันแผนของคุณก่อนเวลาคุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งสิ่งต่างๆดูเหมือนจะพังทลายลงทันทีที่เราพูดถึงมัน คุณมีแผนไอเดียที่มีแนวโน้มดีสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จความตื่นเต้นเริ่มเข้ามาครอบงำและก่อนที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างจริงจังคุณกลับไปบอกใครสักคนทันทีจู่ๆก็มีข้อสงสัยอุปสรรคที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นและสิ่งที่ดูเหมือนจะถูกต้องเริ่มกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นมันเป็นเพียงความบังเอิญหรือมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นพระพุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งในจักรวาลเป็นพลังงานความคิดคำพูดและการกระทำของเรามีผลกระทบต่อโลกภายนอกเมื่อเราจะแบ่งปันแผนก่อนเวลาเรากำลังกระทำการเปิดพลังงานนี้ให้กับอิทธิพลภายนอกอาจจะเป็นคำวิจารณ์ความอิจฉาความคิดเชิงลบหรือแม้กระทั่งคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีเจตนาอะไร แต่สามารถปลูกเมล็ดแห่งความสงสัยในใจของเราได้ ลองนึกภาพว่าไอเดียของคุณเหมือนเปลวไฟเล็กๆในตอนแรกมันเปราะบางอ่อนไหวต่อลมทุกชนิดเมื่อเราพูดถึงมันเร็วเกินไปก็เหมือนกับการนำเปลวไฟนั้นไปเผชิญกับกระแสลมคำพูดบางคำอาจจะเป็นลมพัดเบาๆที่ช่วยเพิ่มไฟแต่บ่อยครั้งมันคือลมแรงที่ทำให้ไฟดับก่อนที่จะมีโอกาสเติบโต ความเงียบในบริบทนี้คือการปกป้องการเก็บแผนของคุณไว้กับตัวเองจะทำให้คุณสามารถเสริมสร้างมันในภายในตัวเองก่อนที่จะเผชิญกับโลกภายนอกนี่ไม่ใช่การบอกว่าเราควรจะไม่แบ่งปันเป้าหมายของเราแต่หมายความว่าเราควรเลือกเวลาที่เหมาะสมและคนที่เหมาะสมที่จะบอกไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยินไอเดียของเราจะอยากเห็นมันเจริญเติบโตบางคนอาจจะฉายความกลัวและความไม่มั่นคงของตัวเองออกมาแม้จะไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ตามคนอื่นๆอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้อาจรู้สึกอิจฉาและบางครั้งอาจจะปล่อยพลังงานลบไปยังแผนของคุณ ในพระพุทธศาสนามีแนวคิดเกี่ยวกับการพูดที่ถูกต้องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมรรคอันประเสริฐ8ประการ แนวคิดนี้สอนให้เรารู้ว่าคำพูดของเราควรเป็นจริงมีประโยชน์และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นการแบ่งปันสิ่งต่างๆก่อนเวลาไม่เพียงแค่เปิดให้เราเผชิญกับอิทธิพลภายนอกแต่ยังอาจทำให้ความมุ่งมั่นของเราลดลงเมื่อเราพูดมากเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการทำสมองจะตีความการพูดถึงเป้าหมายว่าเหมือนกับเราได้ก้าวไปข้างหน้าแล้วซึ่งอาจลดความกระตือรือร้นของเราที่จะลงมือทำนอกจากนี้ยังมีอันตรายจากความคาดหวังของสังคมเมื่อคุณประกาศแผนให้ผู้อื่นรู้มันจะสร้างความกดดันจากภายนอกเพื่อให้แผนนั้นเป็นจริง ซึ่งในบางกรณีอาจเป็นเรื่องดีแต่ก็อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลและกลัวความล้มเหลวหากสิ่งที่คาดหวังไม่เกิดขึ้นตามนั้นเราจะรู้สึกว่าต้องอธิบายต้องชี้แจงการเปลี่ยนแปลงหรือจัดการกับการตัดสินของคนอื่น เส้นทางแห่งปัญญาคือการกระทำมากขึ้นและพูดน้อยลงแทนที่จะเสียพลังงานไปกับการบอกแผนของคุณให้มุ่งมั่นในการสร้างมันขึ้นมาทำงานในความเงียบพัฒนาไอเดียของคุณเสริมสร้างหลักฐานเมื่อมันมั่นคงพอแล้วเมื่อคุณได้ก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วนั่นคือเวลาที่ควรจะแบ่งปันและแม้ในขณะนั้นควรระมัดระวังเลือกคนที่จะบอกความตั้งใจของคุณให้ดี ก่อนที่คุณจะบอกอะไรกับใครให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้แข็งแรงพอที่จะทนต่อคำวิจารณ์และการตัดสินหรือยังคนนี้ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันหรือเปล่าหรืออาจทำให้ฉันรู้สึกท้อถอยโดยไม่ตั้งใจความเงียบไม่ใช่ความลับแต่มันคือกลยุทธ์มันเป็นวิธีการปกป้องพลังงานของคุณและทำให้ความฝันของคุณเติบโตก่อนที่จะเปิดเผยให้โลกเห็น หากคุณเคยผ่านสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าการพูดถึงแผนของคุณทำให้เกิดความท้าทายมากกว่าผลดีอาจถึงเวลาที่คุณจะลองเส้นทางใหม่ลองเก็บสิ่งที่ยังเริ่มต้นไว้กับตัวเองและสังเกตความแตกต่างความเงียบอาจมีพลังมากกว่าคำพูดใดๆและพลังงานที่เก็บรักษาไว้อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการเพื่อทำให้เป้าหมายของคุณกลายเป็นจริง 2. อย่าแบ่งปันช่วงเวลาของคุณในการทำการกุศลการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหนึ่งในการกระทำที่สูงส่งที่สุดที่เราสามารถทำได้การกระทำเล็กๆของความกรุณาสามารถเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งหรือแม้กระทั่งชีวิตของผู้อื่นได้อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างระหว่างการทำความดีและการอยากถูกมองว่าเป็นคนที่ทำความดีวันนี้มากกว่าที่เคยเราเห็นการกระทำของความเอื้ออาทรที่ถูกเปิดเผยในโซเชียลมีเดียผู้คนบันทึกวิดีโอที่พวกเขามอบอาหารให้แก่คนไร้บ้านแสดงการบริจาคที่พวกเขาทำหรือเผยแพร่ทุกการกระทำการกุศลกับว่าพวกเขาต้องการการยืนยันจากภายนอกเพื่อให้การกระทำนั้นมีคุณค่าแต่การที่เราจำเป็นต้องแสดงการกระทำดีๆเหล่านี้มันทำให้จุดประสงค์แท้จริงของการกุศลลดลงหรือไม่ พระพุทธศาสนาสอนเราว่าความเอื้ออาทรที่เรียกว่าดานาควรฝึกฝนด้วยความบริสุทธิ์โดยไม่ยึดติดกับการได้รับการยอมรับเมื่อเราช่วยเหลือในขณะที่หวังว่าอีกฝ่ายจะรู้เรากำลังปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวเข้ามาผสมผสานกับการกระทำแทนที่จะเป็นการกระทำแห่งความเมตตาการกุศลกลับกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองนี่ไม่ได้หมายความว่าการแสดงความเอื้ออาทรในที่สาธารณะทุกครั้งจะเป็นสิ่งลบแต่สำคัญที่เราจะต้องสะท้อนถึงเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นช่วยเหลือ หรือเพื่อให้คนอื่นชื่นชมเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความเอื้ออาทรที่แท้จริงไม่ต้องการการตอบแทนมันเกิดขึ้นเมื่อเรามอบสิ่งใดให้โดยไม่หวังอะไรกลับมาไม่หวังคำขอบคุณไม่หวังการยอมรับไม่หวังคำชมเมื่อเราประกาศการกระทำดีๆอาจหมายความว่าเรากำลังแสวงหาการยืนยันบางประเภทซึ่งเบี่ยงเบนความสำคัญของความเมตตาเมื่อเราทำสิ่งดีๆแล้วไม่มีใครเห็นเราจะรู้สึกถึงผลกระทบของการกระทำนั้นในจิตวิญญาณของเรามันเติมเต็มเราด้วยความรู้สึกที่แท้จริงของการเชื่อมโยงและความหมายแต่เมื่อเราทำสิ่งดีๆและทันทีที่แบ่งปัน เรากำลังมอบความพึงพอใจนั้นให้กับคนอื่นหวังให้คนอื่นยืนยันว่าเราคือคนที่มีความเอื้ออาทร นอกจากนี้ยังมีมุมที่ละเอียดที่เรามักมองข้ามเมื่อเรานำการกุศลไปแสดงต่อสาธารณะเราอาจทำให้ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือรู้สึกถูกเปิดเผยลองนึกภาพผู้ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากและได้รับจานอาหารหรือการบริจาคสำหรับผู้ที่ให้อาจมองว่าเป็นการกระทำที่สวยงามของความเมตตาแต่สำหรับผู้ที่รับอาจจะรู้สึกเป็นการเตือนถึงความเปราะบางของตัวเอง ยิ่งถ้ามีการบันทึกและเผยแพร่สิ่งนี้อาจเป็นความทรมานที่ทำให้พวกเขารู้สึกอับอายความอ่อนน้อมของการให้คือการเคารพในศักดิ์ศรีของผู้อื่น โดยการช่วยเหลือโดยไม่จำเป็นต้องทำให้มันกลายเป็นการแสดง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือเมื่อเราเผยแพร่การกระทำดีๆเรากำลังสร้างผลกระทบที่ไม่คาดคิดทำให้การกระทำนั้นสูญเสียความบริสุทธิ์การกุศลที่แท้จริงไม่ต้องการพยานเมื่อเรารู้สึกว่าต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าเราทำอะไรไปแล้วเรากำลังเปลี่ยนการให้เป็นสกุลเงินทางสังคมเจตนาที่เริ่มต้นอาจจะดีแต่การกระทำนั้นจะสูญเสียพลังทางจิตวิญญาณการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวต้องมาจากใจจริงไม่ใช่จากความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับในพระพุทธศาสนามีหลักการหนึ่งเรียกว่าการปล่อยวางผลของการกระทำซึ่งหมายความว่าเราควรกระทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เราจะได้รับจากการกระทำนั้นการทำดีในความเงียบคือวิธีการปล่อยวางจากความเห็นแก่ตัวมันทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่งและช่วยให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ที่แท้จริงของความเมตตาเมื่อเราช่วยเหลือโดยไม่หวังอะไรเลยไม่แม้แต่การยอมรับเรากำลังฝึกฝนการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุดก่อนที่คุณจะเผยแพร่การกระทำดีๆของคุณควรสะท้อนดูสักนิดนี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นช่วยเหลือหรือเปล่าหรือฉันกำลังแสวงหาการยืนยัน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับความดีของเราแต่เป็นเจตนาที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการให้ไม่ใช่การปรบมือที่เราได้รับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่มันสร้างขึ้นในตัวเราและความดีที่มันนำไปสู่ผู้ที่จริงๆต้องการมัน คุณคิดว่าเทคนิคไหนที่ทรงพลังที่สุดแสดงความคิดเห็นตอนนี้เพราะยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ 3. อย่าแบ่งปันความอ่อนแอและความไม่มั่นคงของคุณกับคนใดคนหนึ่งในช่วงเวลาที่อ่อนแอปฏิกิริยาหลักของหลายๆคนคือการมองหาการสนับสนุนจากภายนอกเมื่อบางสิ่งทำร้ายเราเมื่อเรารู้สึกไม่มั่นคงวิตกกังวลหรือรู้สึกท่วมท้นความต้องการที่จะระบายความรู้สึกกลายเป็นสิ่งที่แทบจะต้านทานไม่ได้ดูเหมือนว่าการพูดออกไปในสิ่งที่เรารู้สึกจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดและหาความสะดวกสบายในคำพูดของคนอื่นแต่จริงๆแล้วเรามั่นใจหรือไม่ว่าเราเลือกคนที่จะมาแบ่งปันส่วนที่เปราะบางของเราดีแล้วหรือทุกคนที่ฟังเรามีเจตนาดีจริงๆหรือแม้แต่คนที่ดูเหมือนมีเจตนาดีพวกเขาก็อาจไม่รู้วิธีจัดการกับความเปราะบางของเราพุทธศาสนาสอนเราว่าสมองเปรียบเสมือนทะเลสาบเมื่อมันสงบมันสะท้อนแสงแดดอย่างชัดเจน ทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงโดยไม่มีการบิดเบือนแต่เมื่อมีสิ่งใดมารบกวนมันเช่นการขว้างก้อนหินลงไปในน้ำมันจะทำให้เกิดคลื่นซึ่งทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเมื่อเรารู้สึกอ่อนแอทุกคำพูดที่เราได้ยินมีศักยภาพที่จะกลายเป็นก้อนหินที่ขว้างลงในทะเลสาบหากเราพูดถึงความเจ็บปวดของเราให้คนที่ไม่ใช่คนที่เหมาะสมฟังเราอาจจะทำให้เกิดความปั่นป่วนในใจมากยิ่งขึ้นจมอยู่ในความไม่มั่นคงความเสียใจ หรือความหงุดหงิด ปัญหาของการเปิดเผยความอ่อนแอให้กับคนใดคนหนึ่งก็คือไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจัดการกับน้ำหนักของสิ่งที่เราแบกกลับได้บางคนให้การสนับสนุนแค่ผิวเผิน โดยที่ไม่เข้าใจผลกระทบของคำพูดของพวกเขาบางคนแม้จะไม่ตั้งใจก็ฉายความไม่มั่นคงของตัวเองออกมาที่เราทำให้เราสงสัยในความสามารถของเราเองมากยิ่งขึ้นยังมีบางคนที่มองเห็นความเปราะบางของเราเป็นโอกาสในการควบคุมใช้สิ่งที่เราบอกเพื่อบงการเราทำให้เรารู้สึกด้อยกว่าหรือเพียงแค่เติมเต็มเรื่องราวของพวกเขาเอง หลายครั้งที่เราระบายความรู้สึกเราไม่สังเกตว่าเราได้มอบชิ้นส่วนหนึ่งของพลังงานทางอารมณ์ของเราให้กับคนอื่นและขึ้นอยู่กับว่าใครได้รับข้อมูลนั้นพลังงานนั้นอาจถูกบิดเบือนใช้ต่อต้านเราหรือแม้กระทั่งถูกมองข้ามทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น ความจริงก็คือไม่ทุกคำแนะนำที่มีประโยชน์ไม่ทุกกรคำสนับสนุนที่จริงใจและไม่ทุกกรการฟังที่เป็นมิตรมีความเป็นลบอย่างละเอียดที่แสดงออกมาในรูปแบบของความห่วงใยคุณเคยแบ่งปันความไม่มั่นคงกับใครบางคนแล้วแทนที่จะรู้สึกดีขึ้นกลับออกจากการสนทนาแล้วรู้สึกแย่กว่าเดิมไหมบางคนแม้จะไม่รู้ตัวก็เสริมความกลัวของเราด้วยประโยคเช่นดูเหมือนมันจะยากจริงๆฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ในที่ของคุณหรือเปล่าหรือคุณเคยคิดถึงสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้นไหมประเภทของความคิดเห็นนี้ไม่เสริมสร้างอะไรเลยมันแค่เติมเต็มความสงสัยและความกลัวทำให้เราติดอยู่ในความไม่มั่นคงที่เราพยายามบรรเทา ในพุทธศาสนามีคำสอนเกี่ยวกับพลังของความเงียบความเงียบไม่ได้หมายถึงการกดขี่แต่หมายถึงความฉลาดในการเลือกว่าจะพูดเมื่อไรและกับใครไม่ทุกอย่างจำเป็นต้องพูดไม่ทุกอย่างจำเป็นต้องแบ่งปันความเงียบสามารถเป็นเกราะป้องกันพลังงานของเราทำให้เราสามารถประมวลผลความเจ็บปวดของเราได้โดยไม่มีการแทรกแซงจากความคิดเห็นของผู้อื่นเมื่อเราตัดสินใจที่จะเชื่อใจใครบางคนกับความอ่อนแอของเราจริงๆแล้วเราเลือกผู้ที่จะเข้าถึงด้านลึกของเราและการเลือกนี้ต้องทำด้วยความมีสติสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราควรเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองและไม่เคยขอความช่วยเหลือแต่มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการมองหาการสนับสนุนที่แท้จริงและแค่แพร่กระจายความไม่มั่นคงของเราโดยไม่มีเกณฑ์ก่อนที่เราจะระบายความรู้สึกสิ่งสำคัญคือต้องสะท้อนคำถามบางประการคนนี้ต้องการช่วยเหลือจริงๆหรือแค่ต้องการฟังเรื่องราวที่น่าสนใจ เขามีความพร้อมทางอารมณ์ที่จะเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังเผชิญหรือไม่ สิ่งที่ฉันต้องการจากการสนทนานี้คือคำแนะนำไหลให้พักพิงหรือแค่บรรเทาภาระที่ฉันรู้สึก นอกจากนี้ยังต้องจำไว้ว่าวิธีที่เรามองตัวเองมีอิทธิพลต่อวิธีที่คนอื่นมองเราหากเรามักจะเปิดเผยความอ่อนแอของเราโดยไม่มีการกรองว่าเรากำลังบอกใครเราอาจจะเสี่ยงที่จะถูกมองแค่ในด้านที่เปราะบางนี้และสิ่งนี้อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราความรู้สึกของเราเองและแม้กระทั่งโอกาสที่เราจะได้รับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปอาจถูกมองข้ามในที่ทำงานในมิตรภาพหรือแม้แต่ในความสัมพันธ์เมื่อใครบางคนรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับความไม่มั่นคงของเรามันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นหรือลดความเปราะบางของเรา ความเงียบไม่ใช่การแยกตัวแต่เป็นความฉลาดการเลือกคำพูดเวลาที่จะพูดและคนที่จะเปิดเผยเป็นวิธีการดูแลตัวเองบางความเจ็บปวดต้องแบ่งปันกับคนที่สามารถช่วยเราได้จริงๆขณะที่บางอันสามารถเข้าใจและรักษาได้ในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของความเงียบของเราเองยิ่งเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความไม่มั่นคงของเราได้ภายในตัวเองมากเท่าไรเราก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นและเมื่อเราตัดสินใจที่จะพูดในที่สุดเราก็สามารถทำได้อย่างชัดเจนรอบคอบและมั่นใจ หากคุณมีนิสัยที่จะแบ่งปันความอ่อนแอของคุณกับทุกคนอาจถึงเวลาที่จะต้องทบทวนท่าทางนี้ลองเก็บคำบางคำไว้สังเกตมากขึ้นเลือกคนที่คุณจะเปิดใจให้ดีกว่าเดิมสังเกตว่าความแข็งแกร่งของคุณเองเติบโตขึ้นอย่างไรเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปกป้องพลังงานของคุณไม่ทุกคนต้องรู้ถึงความกลัวของคุณและยิ่งคุณเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองมากเท่าไหร่คุณก็จะพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทาย 4. อย่าแบ่งปันทุกความคิดของคุณคำพูดมีพลังสิ่งที่เราพูดสามารถสร้างหรือทำลายสามารถทำให้ใกล้ชิดหรือห่างเหินสามารถรักษาหรือทำร้ายแต่ในความเร่งรีบของชีวิตประจำวันเรามักจะไม่หยุดคิดก่อนที่จะพูดหลายครั้งเราพูดความคิดออกมาโดยไม่มีการกรองไม่ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดของเราเราพูดถึงความรู้สึกความคิดเห็นการตัดสินใจและความผิดหวังของเราโดยไม่คำนึงถึงว่าคำเหล่านั้นจำเป็นต้องพูดจริงหรือไม่และเมื่อเราทำเช่นนี้เราก็จะสร้างปัญหาที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งสำหรับตัวเราเองและคนอื่นๆพุทธศาสนาสอนให้เราให้ความสำคัญกับการพูดที่ถูกต้องซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการของเส้นทางอันประเสริฐ8ประการคำสอนนี้เชิญชวนให้เราพิจารณาในสิ่งที่เราพูดและใช้คำพูดของเราอย่างมีปัญญาไม่ทุกกรสิ่งที่เราคิดจำเป็นต้องกลายเป็นคำพูดและไม่ทุกกรสิ่งที่เรารู้สึกจำเป็นต้องพูดออกไปมีช่วงเวลาที่ความเงียบสงบมีพลังมากกว่าคำพูดใดๆเมื่อเราพูดโดยไม่จำเป็นเราก็เปิดช่องให้เกิดความเข้าใจผิดสร้างความตึงเครียดและบ่อยครั้งที่เราหลงเสียใจภายหลัง ความคิดเชิงลบเมื่อถูกแบ่งปันอย่างไม่ระมัดระวังอาจแพร่กระจายเหมือนพลังงานที่หนาแน่นและหนักหน่วงหากเราหงุดหงิดและปล่อยอารมณ์นั้นออกมาเป็นคำพูดที่เร่งรีบเราอาจทำร้ายใครบางคนโดยไม่ตั้งใจหากเรารู้สึกอิจฉาหรือผิดหวังและพูดถึงความรู้สึกเหล่านั้นออกไปโดยไม่มีการควบคุมเราอาจทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองสิ่งที่หลุดออกจากปากเราไม่ได้หายไปหลังจากที่พูดออกไปแล้วคำพูดทิ้งรอยไว้สร้างความเป็นจริงและหล่อหลอมวิธีที่เราถูกมอง นอกจากนี้ไม่ทุกกรความคิดเห็นจำเป็นต้องแสดงออกเราอาศัยอยู่ในโลกที่เราถูกกระตุ้นให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทุกสิ่งแต่จริงๆแล้วมันจำเป็นหรือไม่การพูดในสิ่งที่เราคิดตลอดเวลาทำให้เราฉลาดขึ้นหรือแค่ทำให้เราตอบสนองมากขึ้นหลายการถกเถียงและความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะใครบางคนต้องการทำร้ายคนอื่นจริงๆแต่เพราะพูดออกไปโดยไม่คิดความเคยชินในการแสดงความคิดเห็นทุกเรื่องอาจทำให้เราต้องเจอกับการเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็นสร้างความเป็นศัตรูและทำให้เรากลายเป็นคนที่ยากจะอยู่ด้วยในพุทธศาสนามีการทดสอบ3ข้อที่ช่วยให้เราประเมินว่าสิ่งใดควรจะพูดหรือไม่ก่อนที่จะพูดเราควรถามตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นความจริงหรือไม่สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ สิ่งนี้เป็นการแสดงความกรุณาหรือไม่ หากคำตอบใดคำตอบหนึ่งคือ ไม่อาจจะดีกว่าที่จะเลือกเงียบเอาไว้ความจริงเพียงอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างควรพูดการพูดสิ่งที่เป็นความจริงแต่ในลักษณะที่ดุดันหรือไม่จำเป็นอาจทำให้เกิดความเสียหายเท่ากับการพูดสิ่งที่เป็นเท็จบางความจริงไม่จำเป็นต้องพูดอื่นๆอาจจะพูดในลักษณะที่ระมัดระวังมากขึ้น ความจำเป็นที่จะพูดตลอดเวลามักเกิดจากความวิตกกังวลความต้องการการยอมรับหรือความกลัวความเงียบแต่ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่ามันเป็นพื้นที่สำหรับการสังเกตการพิจารณาและการหาสมดุลผู้ที่พูดน้อยและสังเกตมากจะเรียนรู้ที่จะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นก่อนที่จะตอบสนองผู้ที่รู้จักการวัดคำพูดของตัวเองจะถ่ายทอดปัญญาและการปรากฏตัวมากกว่าคำพูดของพวกเขามีน้ำหนักมากขึ้นเพราะไม่ได้ถูกพูดออกไปในอากาศแต่ถูกใช้ด้วยเจตนา การหลีกเลี่ยงการแบ่งปันทุกความคิดก็ช่วยปกป้องเราเมื่อเราพูดมากเกินไปเกี่ยวกับความกลัวความไม่มั่นคงและความสงสัยของเราให้กับคนใดคนหนึ่งเราก็เปิดช่องให้คนอื่นมีอิทธิพลต่อจิตใจของเราบางคนอาจใช้สิ่งที่เราพูดมาใช้ต่อต้านเราอื่นๆแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือเติมเต็มด้วยความคิดเห็นที่ไม่ได้ช่วยในการเติบโตของเราการเก็บความคิดบางอย่างไว้กับตัวเองทำให้เรามีเวลาในการประมวลผลมันภายในโดยไม่ถูกแทรกแซงจากภายนอก หากเราหัดหยุดสักครู่ก่อนที่จะพูดเราจะเห็นว่าหลายคำพูดถูกพูดออกไปโดยแรงกระตุ้นและหากเรารอไปอีกนิดเราอาจจะไม่ได้พูดมันออกไปเลยก็ได้ช่องว่างเล็กๆระหว่างความคิดและคำพูดอาจจะเพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงความเสียใจความเข้าใจผิดและความขัดแย้งการพูดน้อยลงโดยมีสติและเจตนาทำให้เรามีความสงบและได้รับการเคารพมากขึ้น ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพูดทุกสิ่งที่เราคิดแต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่และอย่างไรที่จะพูดความเงียบสามารถเป็นครูที่ยิ่งใหญ่และคำพูดเมื่อใช้ได้อย่างถูกต้องสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและชีวิตที่มีความสุขผู้ที่ควบคุมคำพูดของตัวเองควบคุมจิตใจของตัวเอง หากข้อความนี้มีความหมายกับคุณโปรดสมัครสมาชิกช่องของเราและร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งปัญญากับฉันเพราะในวิดีโอต่อไปคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนพุทธศาสนา 6 ข้อที่ทรงพลังในการมุ่งเน้นที่ตัวเองและค้นพบความสงบภายในที่แท้จริงอย่าพลาดโอกาสนี้คลิกตอนนี้